บอกว่ายังไม่หมดนะครับ ยังมีทีเด็ดอีกหนึ่งสาวนะครับ เธอผู้นี้ได้ชื่อว่าเป็นตัวแม่ในด้านซ่าครบรสจริงๆ ทุกครั้งที่เธอขึ้นเวทีนะครับ เธอจะดึงดูดความสนใจได้เสมอ วันนี้เธอจะมากับเพลงฮิตในอัลบั้มที่สองของ Princess of Pop Britney Spears อัลบั้มนี้ขึ้นสู่อันดับหนึ่งและขายได้เกินล้านแผ่นในสัปดาห์แรกนะครับ และเกิน เก้า ล้านแผ่นในเดือนที่สอง เพลงนี้มีชื่อเดียวกับอัลบั้มครับ Oops I Did It Again แพรวา V สอง ครับ
Ooh, ooh, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. I think I did it again. I make you believe we're more than just friends. Ooh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. Got to lose all my senses, that I'm just so typically me. Ooh, baby, baby, ooh, I did it again. I play with your heart, got lost in the game. Ooh, baby, baby, ooh, you think I'm in love, but I said from above, I'm not that innocent. You see my problem this is I lead the away, wishing that he was into yes. I cry watching the day, but I see I'm a fool so many ways. But to lose all my senses, that I'm just so typically me, baby. Oh, ooh, I did it again. I play with your heart, got lost in the game. Ooh, baby, baby, ooh, you think I'm in love, but I said from above, I'm not that innocent. Uh, yeah, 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 yeah. Uh, yeah, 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 yeah. Oops, I did it again to your heart. Got In this game, oh baby, of you from above, I'm not that innocent. You're lost in this game, baby. Oh, you think I'm in love, but it's sent from above. I'm not that innocent.
แพรวา V สอง ครับ คุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับแพรวา เหนื่อยไหม <laughs> นะเอ่อมันออกมาจากทางเสียงเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ คือจริงๆแพรวาเป็นคนที่ครบเครื่องคล้ายๆกับหลินอย่างเงี้ยแหละ พี่ก็รอดูเหมือนกันว่าจะเมื่อไหร่จะถึงถึงสัปดาห์ของแพรวาสักที อันนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาหลายหลายหลายเรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ เพลงที่จะต้องเต้นไปด้วยร้องไปด้วยค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวนะฮะเสียงหอบแล้วก็ลูกเอื้อนต่างๆ ที่เป็น riff เป็น run โน้ตต่างๆเนี่ยคือการไหลเลื่อนของโน้ต ad-lib ต่างๆเนี่ยพี่ว่าทำได้ไม่ค่อยดีสเกลของเรายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับปัญหาสำคัญก็คือว่า แพรวาไม่ค่อยปล่อยอ่ะไม่ค่อย มี week เดียวที่ที่พี่รู้สึกว่าแพรวาสนุกก็คือ week ที่ร้องกับเฟรมนะครับที่ที่หนุ่มบ่าวสาวปานอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่เราสายตาเราดีมากเลยนะครับแต่ว่าพอเป็น week อื่นๆเนี่ยอย่าง week เนี้ยโดยเฉพาะเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเกร็งอ่ะสายตาเราจะไม่ออกความสนุกไม่ออกความขี้เล่นไม่ออกซึ่งจริงๆตรงนี้มันเป็นเสน่ห์เราต้องรู้ก่อนว่าเสน่ห์เราอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้เป็นจุดสำคัญแล้วเราหนูจะต้องไปไปพยายามเอามันออกมาให้ได้บนเวทีซึ่งบางทีเราอาจจะอยู่ที่บ้านเราทำได้สนุกแต่ว่าบนเวทีไม่ออกเราตั้งใจมากบางครั้งการตั้งใจมากไม่ใช่สิ่งที่ที่จะส่งผลออกมาแล้วประสบผลสำเร็จในโชว์เสมอไปนะครับก็ขอให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดนะรอต่อไปครับรอพี่รอโชว์ดีๆของหนูต่อไปโชคดีครับ
คุณทาทาครับ
สวัสดีจ้าแพรวาคนสวยของพี่ เอิ่มพี่เห็นด้วยหลาย ๆ อย่างกับพี่ไก่นะคะ พี่พี่พูดตรง ๆ นะว่าแพรวาเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่พี่เชียร์มากที่สุดในซีซั่นนี้ เพราะว่าแพรวาเนี่ยเป็นคนที่มี confidence สูง และแพรวาคล้ายพี่หลาย ๆ อย่าง พี่กล้าพูดเลยแหละ แต่พี่พอพักหลังพี่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่รู้สึกว่าแพรวาเกร็งและแพรวาถอยกลับไปเยอะเหมือนกัน พี่อยากเห็นแพรวาคนเดิมอ่ะ พี่ไม่รู้มันคืออะไรนะ พี่อยากให้หนูกลับมา พี่อยากให้หนูไปตั้งสติแล้วกลับมาให้พี่ได้ไหมจ๊ะ หนูต้องกลับมานะ เพราะมีคนที่รอหนูดูหนูอยู่หนูดูสิ ชื่อหนูเต็มไปหมดเลยแพรวา หนูต้องกลับมา วันนี้โชว์พี่ไม่ค่อยประทับใจพี่พูดตรงๆนะคะ เสียงหนูสั่นมากวันเนี้ย มันสั่นมันสั่นมาหลายอาทิตย์มากเลยแพรวานะ หนูมีมากกว่านี้ พี่อยากเห็น หนูต้องกลับมาให้ได้แพรวากลับมาเพื่อพี่ กลับมาให้พี่
คุณเป็ดครับ
ค่ะ เพลงนี้มันมีบล็อกของลายเต้นเยอะ เพราะฉะนั้นความอิสระมันค่อนข้างหายาก หนูต้องหาอิสระในในหัวใจที่หนูจะร้องเพลง เหมือนที่ครูบอกหลินว่าเขาเข้าใจแล้วก็บอกพูดถึงอารมณ์และทุกคำพูดของเนื้อร้องนะคะ แต่ว่าครูเห็นใจแพรวาว่ามันบล็อกอะพอท่าเต้นบล็อกทุกอย่างบล็อก ซึ่งหนูทำบล็อกนั้นได้ดีมาก เหมาะกับแดนเซอร์เข้ากับแดนเซอร์ทั้งท่าทุกอย่างที่มันมันมันเป็น combination ที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่มันขาดหายไปคือมันจริงจังเกินไป มันไม่ entertain คนดู คนดูพอดูแล้วแบบ มันมันอึ้งอึ้งอึ้งด้วยด้วยความเกรงของหนูด้วย แล้วอึ้งด้วยความแบบหนูไม่ไม่ปล่อยอิสระ คือหนูเป็นคนน่ารัก ถ้าหนูปล่อยอิสระ แล้วในบล็อกที่มันมันเต้นมาได้เป๊ะๆแบบเนี้ย แล้วหนูอิสระอุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันให้มันมีหน้าตาออกมาอีกเนี่ย มันจะดีมากเลยค่ะแพรวา
ขอบคุณค่ะ
แพรวา V สอง ครับ